มาต่อกันที่คุณแม่คนเก่งอย่างลิเดีย ศรัณย์รัชต์นะคะที่ชีวิตช่วงนี้หนักหน่วงเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าลูกๆเนี่ยป่วยถึง2คนด้วยกันด้วย RSV ในขณะที่เธอก็ต้องขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยค่ะ ทรมานหัวอกคนเป็นแม่สุดๆเลยนะคะเมื่อลิเดีย ศรัณย์รัชต์เล่าให้ฟังว่าลูกทั้งสองคนก็คือน้องเดมี่วัย4 ขวบแล้วก็น้องดีออนวัย11 เดือนค่ะต้องแอดมิทเนื่องจากป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B แล้วก็ติดเชื้อไวรัส RSV ด้วยนะคะซึ่งก็เป็นช่วงที่คุณแม่ลิเดียเนี่ยยอมรับว่าเครียดมากๆเพราะว่าต้องซ้อมโชว์เพื่อขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ Grammy RS 2K Celebration Concert ค่ะจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้พักเลยนะคะเพราะว่าต้องดูแลลูกทั้งสองคนอยู่ค่ะ
คือจริงๆแล้วว่ามันเป็นช่วงที่ค่อนข้างยุ่งมากสำหรับเรา เพราะว่าเราเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาคือ 2K Celebration ของ Grammy RS ลูกก็ไปโรงเรียน แล้วก็กลับมาพร้อมกับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B และ RSV ซึ่ง 1 โรคก็คือหนักแล้ว แต่นี่คือ 2 2 in 1 พร้อมกันในเวลาเดียวกัน แล้วก็พอเดมี่เป็นปุ๊บ เราก็คิดว่าโอเคแยกลูกทุกคนในบ้านให้ไม่ติดแต่สายไปแล้ว ดีออนก็คือคนเล็ก 10 เดือนก็เลยติดด้วย ตอนนี้สำหรับเดมี่ก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นก็คุณหมอบอกว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว แต่ว่าสำหรับคนเล็กยังต้องอยู่ต่ออีกไปสักพักหนึ่ง